พระ
ได้
ฮะ
เออบ่แล้วกะน้องตุ๊กขดองเจ้าเท่าใด
ยังไม่พอเลย
เอ้าว่าคอกันเลย
คันคอนะ
เออ
คันคอมือมือคอนะ แต่ สามล้าน
สามล้าน โอ
หมูตัวหนึ่ง
้ เงินสามล้านหมูตัวหนึ่ง เออ บัตรมือแตงนี่มีอย่างนี้เพิ่นเว้าอยู่บ่ ต้องให้น้องใช้หาเงินเท่าไหร่
คือว่าว่ามีคำหนึ่ง
มีคำบ่ โอ้
คำสองบาท
วัดผู้ ไปหามาใช่สองบาทไอ้บาทเดียวยังไม่ได้ให้ด้วยนี่นะ เออ
ลูกจนใหญ่เป็นสาวไอ้ติ
เออลูกจนเป็นชาวทรงชาปีเลย
อืม
คือน้องตุ๊กนี่ยังยังบ่ฮู้ว่ามือเตงนี่สิมีหยังแน่เนาะ คือหลักๆเลยมือคอน่ะเงินสามล้าน หมูตัวหนึง
กับหมูตัวหนึ่ง
แล้วก็เพิ่นเว้าคำ สองบาท เออตุ๊ก สิหามาใช้เหยบาทนี่
บอกอะไร
พี่น้องเนาะ
เออ
โอ้สบายดีเป็นยังไงสภาพเจ้าของเฮือน <laughs> เปียกเบิดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ติดผลอยู่เฮือนน้องตุ๊กมื้อนี้เบิดมื้อ <laughs> ว่าสิพากันเมื่อเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อกับแม่กับเป็นเก่งเลย
เมื่อกับเปียกมันแห้งเสื้อบางครับ
มาดาวแล้วสาว เออมันจอดรถ
เขาใส่เสื้อไม้คือที่น้องโพสต์เขามาหนาวเลยไปถึงหนาวมา
อืม อืม เครื่องเด็กน้อยก็ยังบ่มี แม่มือใหม่ แต่ว่าจังใดคือเว้าแล้วน้องตุ๊กเลย เป็นเครื่องเด็กน้อยเท่าเห็นลูกเกิดจังชื่อเด้อ เพราะว่าอ้ายได้ยินหลายๆคนเพิ่นว่าว่าเพิ่นถือขลำ คือเจ้าเคยเห็นอยู่ที่ในเพจในหยัง เออชื่อเครื่องก่อนคนพี่น้องเลย มีแต่ว่า มีแต่ว่าถ้าเห็นคนก่อนหนึ่งชื่อเนาะ
แม่เราแม่เรา
ฮะ
แม่ก็เรา
เจ้ารถล่มแล้วมาจักเนาะ
แม่
ตกเทิงผ้าแจ้งแต่ว่าตกโดนพี่น้องเนาะอ่าอยู่ เปียกหมดแล้วพี่น้องเนาะโอ้ย คันจ้องกับบ่มีเนาะน้องตุ๊กเนาะ อ๋อ เฮ็ดจังไดบาดนี้ อยากไปเบิ่งรถได้ บ่บ่เป็นหยังดอกมันบ่ล่มดอกเพราะว่าเอาแนวห้องอยู่
เขาเปียกแล้วก่อน
อืม เอาเดี๋ยวขอนั่งก่อนจะเข้า เพียงไหนน้องตุ๊กคืออยู่บ่เป็นแน่
งานมันกว่า
นี่เพิ่นว่าว่าคนถือผ้าละดุน้ำลูกเนาะ แม่นลีได้พี่น้องเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะพบเจอกันท่ามกลางสายฟ้าสายฝนเนาะ ฝนตกฟ้าลงบ่หยุดบ่หย่อน ตกอยู่อย่างนี้ อืม แต่ลี่ตนสงสารน้องๆเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ส่งเสื้อครับน้องตุ๊กก็ได้แต่สามชุด แม่นบ่น้องตุ๊กสามชุด บัตรน้องไส้ได้มีอีกชุด จักอยู่บ่
ไหนเอา
เออแต่เจ้าน่ะบ่มี เออ ตายบ่ได้เมื่อลีแล้วน้องตุ๊กเลยบาดนี้ จะไปเฮือนน้องไล่ก็ไปบ่ได้บ่ตกเฮง
ว่ายังเกี่ยงเจ้าเลยค่ะ
ไปเถียงกันบ่อย่างไง
โอ้ยเนาะเกี่ยง
ต้องอยู่นะ เออ บ่เถียงแล้วแนวเจ้าเคยอยู่เนาะ <laughs> สิไปหันก็ไปบ่ได้เบิ่งข้างนอกพุ่นพี่น้องน้ำอ่างน้ำไหลไปเลย
เฮ้ย
พระ
ลอยดินได้ได้พี่น้องก็ลอยดินได้พี่น้องเนาะ
ฮะ
น้ำทั่ว
อู้พี่น้องเอ้ยยากทางเมื่ออีกแล้วบาดนี้ อ๋อทั้งหาทางนั้นเนี่ยแกล้งอยู่พี่น้องเนาะออกไปทางนั้นเนี่ยแกล้งอยู่ แต่ว่าอวยๆเข้ามาทางนี้นี่มืดกึบเลย
แจ้งแจ้งถูก
แจ้งก็แจ้งฝนตกเนาะ ขี่บ่กล้าเข้ามาใกล้ดอกเนาะลงยันนักขระไว้บ่แห้งเลย
ทำงาน
เออ
ต้องยานมึงช่วยดูนะ
ท่วมบวมบ่ได้นะพี่น้องเนาะ แต่ดอกทางนั้นผัวเจ้าเบิ่งอยู่ เฮ็ดไงอีกแล้วอยู่บ่ได้อีกเลย เอาเฮ็ด เออ เอาเฮ็ดเอา เอาเข้าไป โอ้ <laughs>
ไปจับได้ไปไปเด้อ
ได้แล้วอันกะ ให้น้องตุ๊กค่อยๆซ้อออกเดี๋ยวมันก็ไหลมาเองล่ะ บรรยากาศอยู่เพื่อนน้องตุ๊กเด้อพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าบ่ได้ยินเสียงเลยใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝนตกมันหลังคามันต่ำนี่นะพี่น้องเนาะหลุดหลังอาดอาดอยู่ ออกเมื่อก็ออกบ่ได้อีไปเฮือนน้องไล่ก็ไปบ่ได้ตอนนี้พี่น้องเนาะตกแห้งอีหลีได้ นี่เดี๋ยวพากันลี่อยู่เฮือนน้องตุ๊กต้นเฮือนน้องตุ๊กก่อนพี่น้องเนาะจะข้าวหนึ่ง เออแต่กระบาบน้องๆเพิ่นเนาะนี่แหละพี่น้องหลังคากระหัว ในกระหัวแล้วก็ ไม้แป้นปูที่อยู่ที่เช่ากับบ่ทั่วบ่ถึงพี่น้องเนาะแล้วก็ไม้กับบ่ละเอียดพี่น้องเลย เห็นได้สู่ไปเนาะ อ่าถ้าเกิดว่าลูกเกิดมานี่แห้งยากตืมทางน้องตุ๊กเฮา ยังก็ยากตืมยากที่พักที่เช่าพี่น้องเนาะมันบ่ มันบ่กว้างว่าซั่นซะที่กับพ่อเจาะ อืม อ่า สาวตุ๊กน้อย คอยเก้อ ในเมื่อเห็นฝนตก
เอามาเลสาบ
อืม
เล่เศร้าเหรอแกนที่ได้เมื่อเรา
ฮะ
เศร้าเหรอ
ใครอยู่มันเช้าอายันบ่เช้าฮะ
อยากจะ
มันทุกเช้าเจ้าเปียกเจ้ามาง่ายบ่
เศร้าเพีย
เอาเอาอีกแล้ว
น้องคนพาเขามาดิ มาคนพาเขามา
เออ ทางนี้ก็นั่งเผาน้ำบาดนี้เนาะ โอ้ยนี่เบิดแล้วพี่น้องอีใช้เมื่อแล้วบาดนี้ลมมาแล้ว เออ
มาอย่าใกล้เฮือนอะไรเลย
หืม
มันใกล้แล้วคือดอกผา ไปเฮง
ป้ายังน้ำมูดดินดินขึ้นมาชนบ่น่ะน้องตุ๊ก
นี่
ตายไปเลย
โอ้ย
เออ
นี่จะสอบผ่านแล้วออกมาแม่เห็นคนข้ามขีดเลย
โอ้ยอย่ายับเข้ามาใกล้เลยเด้อเฮ้ย เอา
ว่าเมื่อวะ
สิติดอยู่เฮือนน้องตุ๊กวัดมือแล้วมื้อนี้พี่น้องเฮ้ย อืม
เด็กเปล่า
เออว่าจิตก็ยืนเนาะคือคือกันเนาะ เริ่มสั่นแล้วพี่น้องเลย จักสั่นหนาวจักสั่นหยังละ
หนาวเต้
เอาเอาเริ่มเบิดแล้วพี่น้องเนาะเบิดฟ้าเบิดฝนก็ใช่เดินทางกับป้าน้องตุ๊กแหละ
ฝากมา
เช้าไว้เนาะน้องตุ๊กเนาะบ่เช้านี่พากันยืนว่ากันอยู่นี่เบิดมือได้พี่น้องเลย เอาเฮ็ด
ผมนี่นายได้สอนได้ได้
เออ เออ ถือว่าเจ้าเบิดธุระแล้วบัดนี้ ลองกินมึงดูหาหวานอยู่ว่าหมากแก้วมังกรนะ ขั้นหวานเลยชื่อเมื่อต้นลูกอีกได้นี่ ปึ๊บ นะนางกับน้องตุ๊กคนก่อนจะเข้าพี่น้องเลย
เอามีดก่อน
เอามีดมาให้เพิ่นเนี่ย เห็นแล้วลุกไปลุกมาหลายเทื่อเลย ใช่กินได้ไม่ได้ใช้มีดใช่อย่างนะ บิดเลย เออล่างไอ้พ่อสัวปลาทูกินนี่
เรื่องมาละ
เนี่ยได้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 หันกัน
เอ้ จะไม่เลย
หลับมีได้มีดแต่เตะเตะบังคับ
เรียบชื่อได้ป่ะเขา เออ
เหลือมันแม่เตะบังคับ ลูกตาเลย
โอ้ มาแต่เก่านี่น้องตุ๊กน้องแต่น้องติ๊กน้องมิกรวมกันสามสี่ไอ้น้องแส่เซล มานี่พ่อแต่น้องตุ๊ก เอ่อน้องติ๊กน้องมิกนี่บ่อยู่แล้ว
คนไทยสวนเนี่ย
ไทยชวนว่าผมตุ๊กกับไทยชวนบ่
ไทย
บ่ยันมันโลมเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเมื่อแหละ
ป้าโตคือสั่นๆมือแท้นี่เนาะ เดี๋ยวให้ทางสาวันถ่ายคลิปน้องตุ๊กสัมภาษณ์น้องตุ๊กเบิ่งเด้อ อ่าลองถามไทยชุบยิบกันลองเบิ่งดู สั้นอะไรพี่น้องเนาะ สั้นหนาวแม่นหยังดอก มาเฮือนน้องตุ๊กมือเดียวก็มาพร้อมผ้าพร้อมผล โคตรโพ
เราไปเด้บอก มาเนี่ย
บ่พูดอย่างนี้เนาะมาตั้งแต่น้องๆเพิ่นอยู่น้ำกันพี่น้องเนาะ ตั้งแต่น้องแต่กับท่านเมื่อตั้งแต่ยังมันปะ
ข่อยข่อยยังบ่เคยมาแล้ว
อ่า มารอบนี้น้องตุ๊กจนมีลูก มารอบนั้นยังเป็นอันเล็กน้อยหัวแดงแล่นน้ำทางอยู่ ป้าเพิ่นคือถอยหลังมากนะ
เธอหน้าสวนทาง
อ้าว
เพื่อเดินไทยนั่นเด้
ไอ้ฟองน้ำ
นั่น
เออ
ก็หวานอยู่
หวานวะ เมื่อก่อนเดี๋ยวสิไปชื่ออีกจักโลนึงพี่น้องเนาะ มาให้น้องตุ๊กทดลองก่อน ลูกนะบ่ต้อนน้องเลยต้อนพ่อเองแหละ
แต่พอเลย
แม่น ลูกกินลูกกินเบิดหมากหนึ่งพรกินเบิดสองหมาก พอสามหมากโลเลย ก็โอเคอยู่พอดีชื่ออยู่พี่น้องเนาะ อ่ามันก็ โลหนึ่งสองห้าพันพี่น้องเนาะพอชื่ออยู่ หมดจักแนวเสียมาฝากมาตอดมาหาน้องตุ๊กนี่ว่าไว้ดี ฉันชื่อน้ำในก็จักเพิ่นมากินน้ำหยังมากินน้ำหยังเอาให้ถามก่อน
น้ำยังก็ได้
น้ำหยังก็ได้ บางเทื่อบางที่มาบัดหน้าบัดไหนโอ้โหฉันบ่ชื่อดอกของไม้ชื่อน้ำในไปต้อนก่อนชื่อนะ
ต้องมาไปชุดมวยน้ำสูง
น้ำซุปโอ้คนท้องเนาะเป็นประเภทหมักไหม้เด้ หมานี่ก็มักกินอยู่เนาะเออ มาเกี้ยงเนาะคนท้องเนาะมาเกี้ยงหมากแก้วมังกร แต่ว่าบำรุงแบบบำรุงลูกนี่มันต้องเป็นหมากอย่างพี่น้องเนาะเคย
มะกล้วย
เคยมีลูกก่อนอยู่แต่ว่าบ่จักมากล้วยบ่
แม่นมะกล้วยมังหุงเพิ่นให้กิน
เออกล้วยบางหุง
แม่น
แล้วก็ชุ่มเป็นประเภทนุ่มเนาะนุ่มนี่ต้องนุ่มถั่วดำ
นมงาดำแล้วก็เล็กกระซอยก็ได้
เออนุ่มงาดำถั่วดำนี่แหละพี่น้องเนาะ และจะสกจะซอยก็โอเคอยู่เนาะอืม ผมเชื่อมาบัดหน้าบัดในพี่น้องเนาะคิดมองเข้าเข้าเอาอย่างนี้ไปต้นน้องๆเพิ่นว่าซั่น น้องไส้นี่ก็ยาดอกน้องไส้นี่บ่ได้มีลูกเนาะ เออว่าหยอกว่าเซลกันเด้ห้วยแล้ว เช่เมื่อป้าน้องตุ๊กอีหลีแล้วบัดนี้
เนี่ย
จักงามได้ยี่ขึ้นมาอีก
เนี่ย
เออ มาก็บ่ได้ไปใส่ที่ด้วยมีเนี่ยมีทางไปอยู่บ่
บอก
อืม
มีแต่ผัวไป
เออ เออบ่แล้วก็น้องตุ๊กขดองเจ้าเท่าไหร่
ยังไม่พอเลย
เอ้าว่าคอกันเลย
คันคอนะ
เออ
คันคอเมื่อเมื่อคอนะ แต่ สามล้าน
สามล้าน โอ
หมูตัวหนึ่ง
้ เงินสามล้านหมูตัวหนึ่ง เออ บัดมือแตงนี่มีอย่างนี้เพิ่นเว้าอยู่บ่ ต้องให้น้องใช้หาเงินเท่าไหร่
คือว่าว่าไม่ทำเลย
มีคำบ่ โอ้
ทำสองบาท
วัดฟู ไปหามาใช่สองบาทไอ้บาทเดียวยังไม่ได้ให้ด้วยนี่นะ เออ
ลูกจนใหญ่เป็นสาวไอ้ติ
เออลูกจนเป็นชาวชงชาปีเลย
อืม
คือน้องตุ๊กนี่ยังยังบ่ฮู้ว่ามือเตงนี่สิมีหยังแน่เนาะ คือหลักๆเลยมือคอน่ะเงินสามล้าน หมูตัวหนึง
กับหมูตัวหนึ่ง
แล้วก็เพิ่นว่าคำ สองบาท เออตุ๊ก สิหาไม่ใช่เหยบาทนี่
บอกกูได้กูวางเขา
บ่บ่ได้ก็บ่เอาเนาะเพราะว่าอยู่ร่วมกันด้วยความมักความฮักแล้วก็พอเนาะ
อืม
เออ อดเอาแน่เฮ็ดได้ซะพี่น้องเนาะ
งัวอีบ่สองตัว
อ่า แนวมันอยู่แล้วพี่น้องเนาะถ้าเกิดว่าเฮ็ดงานนี่งัว หมูเงินคำ
อืม
แล้วหลักๆเลยเหล้ายาปลาปิ้งสู่แขกสู่คนกิน
อืม
เออ เฮ็ดมัดแขนน้อยเอานะ
อืม
จังได๋ซะ
อันน้องไส้ก็บ่ได้อันน่ะตักน้ำได้ซะเนาะแบบนี้เนาะ
เพิ่น อ่า
มันไปตักน้ำอยู่น้องไส้ได้อยู่บ่น้ำนั่นนี่
ลอง
ได้อยู่บ่หลาย
ได้อยู่บ่หลายติ
ได้ พุ้ยหนึงแล้วอ่ะ
บ่แล้วคุยหนึง
ตกแห้งอีหลีเนาะพุ่นก็เนาะ
โอ้นี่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  บ่ได้ใช้หึงเติบเนาะบ่ได้ไปตักหึงเติบอยู่นี่
เออ ได้เฮาเนาะครึ่งทางนะบ่
สิบสาม
เออ และยายก็ได้
ป้าไปที่
จอกปะก่อนเขาบ่จิตประจักษ์มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
กลับเลย
มัน
คนเช่าเดินไปป้ากันบัดนี้
มันมัน เอามันสั่นเลย
กินข้าวป่ะ
แต่หนาวบ่
ข่อยลืมกินข้าวเช้า
โอ้อ่าสบายดีสบายดี
เออสำบายดีเด้อเนาะ
เลยไป
ชวนน้องเพิ่นพบหน หัววัดที่วัดแดนเฮือนเพิ่นโอ้
ครัวว่าแค่นี้
ยว่า ได้หลังคาจัก
ครัวเนาะ
หลังสีจักแปดเก้าแผ่นเดียวพอจักเนาะ
ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น
ฝนตกก็มีปลาด้วยเนาะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าสิบแผ่น
อ๋อฝนตกปลาก็ขึ้นแล้วเนาะฝนตกปลาก็
เออ
ฝนตกปลาก็ขึ้น
ขึ้นแล้ว
ฝนตกปลาก็ขึ้นเนาะ
เนาะ เออเบิ่งเถอะเนาะอึ๊บ
ปลาบืนแถวปลาอ้อยได้เนาะเก็บมันถึงนี่แล้ว
ลอยมาดงเด้งเด้งมาได้พากันไล่ฝึกน้องเราอยู่นี่
เฮ้ยโค้งมาแต่ปลาอ้อยพุ่น
แมน
แม่นอยู่
ไก่พวกไก่
ปลาทู
ว่าน้องตุ๊ก
ยัง
ได้ปลาทูเนาะ อืมเบิ่ง
โอ้ ระวังด้วยเนาะพื้นไทย
เนี่ย โยนักสนี่บ่เป็นหยังบ่
เออ
เอาเอา
หลักๆเลยกับเพิ่นฮอดบ่อยากให้เฮ็ดขึ้นแล้ว
บ่ให้โยนะบ่ต้องโยไปเนี่ยเดี๋ยวมาเฮ็ดเองนะ เบิ่งเบิ่งเอาคือกันนะ มันฮ้อนบ่
อัน ตั้งแต่มาเนี่ยไม่ได้เห็นอยู่ชื่อได้อันลูกหันลูกนี่ลูกหันลูกนี่อยู่โอ้ยว่ะ
บ่ ระวัง ระวังว่า เนาะจังได๋เทหันเทนี่ลุ่มบ่แฮง
อืม
โอ้ยเราเล่นรถที่นี่กัน
บ่
เล่นก็ไปก็มาอยู่จังว่าจะไปเล่นว่ะ
ผู้หนึ่งผู้เดียวสิใครอยู่เนาะ
โอ้โอ้อย่าไพ่วะนะ
ไอ้
ไพ่น้ำเกือบเกือบน้ำไพ่
บ่พุ่นทางหลังบ่ที่พุ่นเพราะว่าทางไทย
บ่
บ่ตกใจดิ
เนาะย่าเลยเนาะอยู่
เอาเบิ่งรถพื้นเกือบเจ้าฮะ
โอ้ย
เอาน่ะจนหมด
ออกเด้อนั่นเสาเด้อ
ออกเด้อออกเด้อ
เห็ดหมุยบนอยู่แท้เด้
หอมเด้อเสีย
เห็นเนาะ
เกือบเอาจิตจนควันกุ้มกินนี่
แม่นบ่
เอา
คนมันบ่หยุดเลยฝน
เอามาเฉยๆ
คอยว่าสิได้เมื่อแหละยังไม่ได้เมื่อดอกบาดนี่
เออ
เป็นตรงห้าม
ยังชนกันก็ได้
ไล่คือเป่ากับ
เฮ้ยบอกครับเหมือนมันแบบว่า
กระเป๋าเนี่ย
เพิ่นอันสู้รบกันแล้วนะก็สิว่านี่ต่ำต่ำต่ำอยู่ เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จนสั่น
เออ
ขึ้นมาได้เกี่ยวเขาผัดลืมกินเขาออกมาด้วยข้าวออกมาเวียกนี่
ว่าเนาะ
ฝนตกห้ามก็สิบ่ได้คนอีกแล้วเขามื้อนี้
จังไหนก็พอบ่ทางบ้านบ่ตกหรอบ้า
เนี่ยเออภาวนาไว้จังซั่นแหละ
บ่ให้กำลังใจเด้อ <laughs> เนาะน้องตุ๊ก
เกี่ยวเขาสิบกว่าให้พู
อืม
เละตุ้มเป๊ะได้กันตกห้ามก็ได้
แม่นอยู่ คิดกูให้กู
พุ่นแหละ
อ๋อตกของแฮงแล้วเนาะ
เกี่ยวเองไหนบ่ได้จ้างไหน
สุดยอด
ทุกคน
เก่าบ่งาม
ฮะ
ทุกคน
อ้าวสามคน
เก่งเลยเก่ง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 
เก่าให้น้อยให้บ่ใหญ่
อืม
กระป๊อกแนวอะไรก็ได้กระป๊อก
อืม
อืมน้ำเป็นอ่างมาพี่เลยพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า
เนาะนั่นแหละเนาะถือว่า
เออ
ผิงไฟเลยเนาะมันหนาว มันหนาวผิงไฟเลย เออก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะตกแห้งดีผลน่ะป๊อตุ ตกแท้ตกว่า
ก็มันก็มันลงมาถึงข้าอยู่เบิ่งในโทรศัพท์ว่าประมาณบ่ายโมง
อืม
เออ
ฮอดบ่ายโมงเนี่ยมันถิ่มลงมาเลยนะ
หวังว่าทั้งบ้านทั้งอยู่ตกเนาะ
ตาก วางว่านั่นนะ
ข้างใน อย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ
เออ ย่านแต่มันตกกันแล้วบ่แต่เวลา
อืม
ถัดมา
เบิกดูหาเจ้าแชทมาแล้วยักฝนตกเด้อเท่าที่ยักฮะ
อืมกดใจมาให้ซื่อ
เออใครนี้
อ่ากดใจมาให้แสดงว่าบ่ให้ผัวแบบนี้
แล้ว น้องตุ๊กเราอะ
ที่สองโมงจะสองคน
บ่ายแล้ว
บ่ายโมงเลย
อ่า ก็จังซั่นเด้
อืมแต่พ่อยังว่าเพิ่นคือสู่รบกันไว้เฮียว่ะ
เออ
ไปเห็นเยาวชนมาซี่เด้อจะได้เดินทางกลับก่อนนะแล้วก็
โอเคโอเค
ไปไปไป
พุ่นแหละอาจจะพ่อกันแถวห้านนั้นจังไดข้าวเปียกบอกคำว่าแซ่บพุ่นแหละ
เอออาหารอร่อย
เออ
ห้านอร่อย
ฟังเบิ่งนี่สิเมื่อกินน้ำลูกน้ำเมียไว้จักเลย
เอาเมียก็ถือมานำได้
แค่นี้ มานำเนาะ <laughs> เออไปเสียไปเนาะไปค่อยมาอ่าเดินทางปลอดภัย
ไปกลับบ้านเด้อน้องตุ๊กเด้อ โดยโดยโดย
อ่า
ไปไปพี่น้องเนาะ
โอ้
ไปสั่นพี่น้อง
ทางกูยังแห้ง
นั่นรถเขาล่มแล้วจ้างนะ
นั่นแล้วข่อยพาวันหน้าว่าอย่าล่มเด้ออย่าล่มเด้ออยู่
ให้ให้น้องใจเลย
ไปไปพี่น้องเนาะเดินทางกลับสะก่อนพี่น้องเนาะ ออกหากินข้าวกินหยังแล้วก็สิเมื่อเบิ่งถ้าเกิดว่า ฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงเนาะทั้งบ้านหรือว่าทั้งไร่ทั้งนาพี่น้องเอ้ยก็สิได้ หาขนข้าวมัดข้าวขึ้นพี่น้องเนาะคันออกมาแล้วว่าไว้ก็คือบ่ไว้เด้อพี่น้องเนาะมันก็นั่นนี่แหละพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยคักแน่ดีนี่เนาะ
จนถ่วงทาง
ยังบ่ได้เช่าเลยพี่น้องปกไปเปกมาอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่า ว่าสิชนอยู่ต่อแต่ว่ายันมันตกแห้งอีกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปชนอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวสิพาเมียล่มให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า ไปส้นอยู่ข้างหน้าเขายันเปียกก่อนส้นนะ
เป็นจังได๋จ้ะเนาะ
มันค่อยๆไปเด้อหาล่าได้ป่ะนี่
อ่า
ทาง
ยังอีกวันหนึ่ง
กินนี่เขามาทางนี้บ่นี่
อันนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บ ขัดใจมับเลยพี่น้องเลย
ว้าวโทษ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 เจอทางคนอีกบาท
มาเถอะไปไหนเด้เนาะ
จังหวัดเลิกไปได้นี่
รถบ่เวียดล่างมาไม่เติมตมอีกแล้วพี่น้องเลย รักษาไว้โพดพี่น้องเนาะสีมันหลุมนิดนึงก็พ่อยังไงพวก
อ๋อโทษโทษโทษ จังหวัดเลิกไปได้บ่นี่ อ๋อ อ๋อ ยังบ่นี่ยังน้ำจิ้ม ต่อมา ตอนมาแล้วทางนี้นะ
ไปไหนเด้ นี่ได้บ่
เจ้าเคยบ่ เคยข่าวว่าจะว่าไปหน้าเพิ่นบ่จัก
ที่ไทยแห้งนี่พี่น้องเพื่อนในย่านนะพี่น้อง
บืนขึ้นได้อยู่บ่บัดนี้ ถ้าคอยลงก่อนนะคอยนะ คอยลงบ่ ขอยย่านนะ อ่าอยากขึ้นมาได้เด้บัด อ่า อ่าโทษโทษ ทาง อ๋อน้ำไหลท่าท่า ถ้าน้ำบ่ไหลนี่แห้งสิเพื่อนขนาดเนาะ ในชีวิตนั่นน่ะ โอ้ คือว่ายากแห้งนี่พาม เอออย่าจะลงทางนี้เลย อ๋อต่อไป
โอ้